เพื่อนๆรู้จักวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเลกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จัก วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ 8 วิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลกันเลยค่ะ 1. งดทิ้งขยะลงทะเล 2. งดทิ้งสารเคมีลง 3. ลดการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 4. งดให้อาหารสัตว์ตามปะการัง 5. หลีกเลี่ยงการจับสัตว์ 6. หลีกเลี่ยงการทิ้งสมอเรือในแนวปะการัง 7. งดเก็บปะการัง 8. สนับสนุนองค์กรที่ช่วยเหลือด้านทะเล และในทุกวันที่ 22 เมษายน คือวัน Earth Day วันคุ้มครองโลก ซึ่งปีนี้ได้มีการกำหนดให้ทุกคนช่วยกันหยุดยั้งวิกฤตพลาสติกที่กำลังทำลายทะเล คุกคามสิ่งมีชีวิตสัตว์หายาก และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของเรา อยากให้เพื่อนๆมาช่วยรณรงค์กันนะคะ